ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับ มาเบิ่งช่วงที่3มาเลยนะครับผม นี่นะครับ ช่วงที่3ของตลาดนัดเชียงหวางนะครับ ผมพี่น้อง มาเบิ่งทางนี้นะครับส่วนนี้สิมี เป็นงัว ผูนะครับงัวพ่อพันธุ์ละไปนะครับ เป็นเพื่อนพ่อพันธุ์ในอนาคตแล้วครับนี่นะครับ ผม เดี๋ยวลุกขึ้นตีลุกง่าย มีทั้งสิเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แหละครับนี่นะครับ ผมมาเบิ่งตัวแรกกันเลยนะครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นะครับพี่ราคาตัวนี้เปิดราคาจากบาทครับพี่
48,000ครับ
48,000นะครับเนาะเป็นตัวเทิก ได้จักเดือนแล้วครับพี่ตัวนี้
ว่าปี6 เดือนครับ
งัวปี6 เดือนนะครับ สูงประมาณ
ร้อย ร้อย
140ผมนะ
140บวก
140นะครับเนาะ นะครับ เป็นตัวผู้นะครับเนาะถือว่าเป็นอนาคตพ่อพันธุ์นะครับเดี๋ยวไปเบิ้งลายตัวเลยครับไปเบิ้งตัวต่อไปได้วันนี้หัวลายตัวนะครับ ก็เลยอยากให้เบิ้งลายตัวนะครับ
น้อย 47,000ครับ
จาก ตัวนี้ก็47,000ด้วยกันนะครับเนาะ
ราคาห้องต่อรองได้เบิด
ราคาห้องต่อรองกันได้นะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับ ผม เป็น บามันนะครับนี่
ครับ
งัวบามันเป็นลูกผสมนะครับปีเนาะ
ครับ
ลูกผสมงัวบามันลูกผสม สูงประมาณ
103
135บวกครับนี่เนาะ135บวกนะครับได้จักเดือนก็ได้ตัวนี้
ว่า14 เดือนครับ
งัว4 เดือนนะครับเนาะงัว
14 เดือน
14 เดือน
ครับ
นะครับงัว14 เดือนนะครับ แต่ว่าสีแดง จ๋าเลยครับ
ครับ
สีแดงดีนะครับเนาะมาเบิ่งทางนี้คือแสบตาเลยครับพี่น้อง มาเบิ่งตัวต่อไปเลยครับนี่ ตัวนี้นะครับ
เปิดอยู่38,000ครับ
ตัวนี้เปิด38,000นะครับไอ้เนาะ นี่ครับผมเป็นบาซินนะครับบาซินลูกกระทบนะครับ ตัวนี้แม่นบ่ครับนี่
ครับ
หูดำ คลิปดำออกโบสนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ สูงประมาณ120บวกนะครับเนาะ
ครับ
สูงประมาณ120บวก
ผมมัน103อยู่
103บวกครับไอ้103นะครับ
103
103ครับไอ้ นี่นะครับ ผม คือว่าพี่น้องอยากหาอนาคต ไปหาคุ้มฝูงนะครับ พี่น้องเนาะ ถือว่าเนื้อหนังดี
ครับ
โอ้นะครับ ลูกตัวใดครับไอ้นี่ มีแต่ลูกสมมติว่าลูกพ่อดีๆทั้งนั้นตีนี่เนื้อหนังดีๆทั้งนั้นนี่เนาะ
ครับ
ของไอ้ฮู้จักบ่ลูกตัวใดตัวใดนี่
ลูก แต่ครับผมก็จำอะไรเพื่อน
จำมาได้กันเนาะครับหลายตัวนะครับไอ้เนาะ
หลายตัว
หลายตัวนะครับเอ้า นะ ต้องถามต่อพอนะครับเบิ้งตัวต่อไปได้ตัวใดเขาทั้งใดเบิ้ง
นี่ครับ
ตัวนี้เนาะตัวเทิร์กตัวนี้เนาะครับเนาะ นี่ ตัวเทิร์กตัวนี้นะครับ นี่นะครับเห็นตะดากขึ้นนี่นะ นี่ครับห้องอะไรไม่ได้ไอ้ตัวนี้
62,000ครับ
62,000นะครับเนาะ62,000ได้ จักเดือนแล้วครับไอ้
18ครับ
ได้18 เดือนแล้วนะครับเนาะ
ครับ
คือพร้อมผสมได้แล้ว
ครับ
พร้อมผสมได้แล้ว สูงเท่าไหร่นะครับ150บ่เนี่ย50กว่านี่
แม่นครับ
ตรงสูง150กว่านะครับเนาะนี่นะครับ โอ้สูงดีนะครับพี่น้องแข้งขาดี
ครับ
เงาดีหนังหนาดีหนังย่นดีนะครับ
ครับ
สีแดงซ้ำดีครับพี่น้องนี่ครับ โอ้นี่นะครับพี่น้องนี่ฮะ ตัวผู้ไปคุ้มฝูงนะครับเนาะพี่น้องเนาะ คุ้มฝูงนี่นะครับพี่น้อง พอคุ้มฝูงนะครับราคาเท่าไหร่กัน
62,000ครับต่อรอง
62,000 นะครับ6ล้อล่องกันได้อ่ะตัวต่อไปนะครับไป
ตัว58,000ครับ
ตัวนี้58,000นะครับเนาะ
ครับ
สูงซ้ำกันแหละครับพี่น้อง
ครับ
สูงซ้ำกันนี่นะครับพี่น้อง
ครับ ลูก CY ครับ
เนื้อ ตัวนี้ลูกซีไว้นะครับเนาะ ตัวนี้ลูก
จำได้แต่ตัวนี้นะครับ
จำได้แต่ตัวนี้ท่านไอแล้วว่างัวหลายตัวลูกซีไว้ 096นะครับผมตัวนี้ก็สูงประมาณ150กว่า
ครับมันหลายตัว 150เนี่ย
150นะครับแข้งขาเนื้อหนังมาดีนะครับเนาะแต่ว่าสี ออก ทางบาสิ้นมาเฮ้ยผมแมนแต่แม่เนาะ
บ่ ครับ
แม่สีมาทั้ง บาสิ้นเนาะแม่สีมาทางบาสิ้น ก็เลยเพิ่นก็เลยสิแม่นผมมาไปผสมกับซีไว้นะผมมานี่นั่นบ่ เพราะว่ามัน จะออกโค้งๆจากไงเนี่ยนี่
เนี่ยครับ
เนาะครับเนาะ อ่ะแม่สาวหน่อยครับไปเข้าไปเบิ่ง
แม่สาวห้อง69,000ครับ
แม่สาวห้อง69,000นะครับเนาะ
ครับแม่สาวน้อยครับ
แม่สาวน้อยโอ้
เนี่ยครับ
จักเดือนแล้วครับไอ้นี่
ว่า14 เดือน
งวด14 เดือนป๊าด หลังหนาดีครับพี่น้องสูง
ครับ
150งวด14 เดือนนะครับเนาะ
ครับ
ขนาดงวด14 เดือนนะพี่น้องนะ
ครับ
<laughs> ห้องเท่าไหร่ไอ้นี่ตัวนี้
69,000ครับ
69,000นะครับเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
โอ้ ต่อรองไหนนะครับบ่มีตำหนิเนาะไอ้เนาะมีตำหนิบ่
บ่ครับบ่ครับ
บ่มีตำหนิรับประกันนะครับเนาะ
ประกันจำนี้ครับ
รับประกันตำหนินะครับนี่ครับ โอ้เบิ่งนะครับพี่น้องงัวแดงไอ้เรามีแต่ตัวงามๆนี่ครับนี่เลี้ยงกันอยู่นี่ ยังตัวใดไอ้ปะเนี่ย
ตั้งแม่ผมครับ
ยังแม่ผุนเนาะเดี๋ยวไปหาเบิ่งให้มันเบิดหลายๆตัว
เบิ่งเบิดเลยครับยังหลาย
ครับ ซื้อฟาร์มที่ไหนครับพี่
ป๋าหนวดฟาร์มครับ
ป๋าหนวดฟาร์มนะครับเนาะโอ้เพิ่นขัดแต่งัวงามๆ
แม่นี่69,000ครับโอ้65,000
แม่นี่ 65,000นะครับเอาเพิ่นลดให้แล้วว่าหันเนี่ย
ครับ
<laughs>
รถเลย
คน ลดกันตอนนี้ได้แล้วว่าหันเนี่ย 65,000ครับตัวนี้ครับ
ครับ
ได้ลูกไหมตัวแล้วครับพี่
ลูกตัวหนึงนะครับ
ได้ลูกตัวนึงสูง150บ่
ครับ
สูง150สูงตัวนึงได้ผสมยังไปนะครับพี่
สมตัวมาได้2 เดือนนะครับ
ผสมตัวมาได้2 เดือนติดไปนะครับ
ก็ยังประกันบ่ได้ครับ
ยังท่านได้ประกันทองนะครับเนาะ นี่นะครับตัวนี้ท่านได้ประกันทองเพราะว่ามันเพิ่งได้2 เดือนนะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับลูกแรกเป็นตัวผู้ตัวแม่นะครับไอ้
ตัวผู้ครับ
ลูกแรกเป็นตัวผู้นะครับเนาะ
ตัวนั้นก็เปิดอยู่ 48,000ครับ
นะครับ ตัวนี้เปิดอยู่48,000นะครับเนาะ
ครับสมตัวไป3
เป็น
เดือนนะครับ
ผสมตัวไป3 เดือนนะครับ ถ้าได้ลูกแรกบ่ในท้องนี่
แม่นครับ
ลูกแรกในท้องนะครับเนาะ นี่นะครับ เป็นสี แดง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 เปลือกเขาดิเขาเอิ้นสีเหลืองเปลือกเขาดิ
เหลืองเหลืองเหลือง
เหลืองสีเหลืองเปลือกเขาเนาะ ตัวนี้ก็สูงประมาณ
140
140ครับพี่น้อง
140
แต่อ้วนดี
130บวกเนี่ยนะครับ
จักเดือนแล้วครับไอ้ท้องนะ
3 เดือนครับ
ท้อง3 เดือนแล้วนะครับโอ้อ้วนอ้วนอ้วนดีนะครับผมตัวนี้ราคาเท่าไหร่
48,000ครับ
48,000นะครับเนาะ
ราคาห้องครับ
ราคาห่อนะครับเหลือตัวใกล้เข้าเบิ้ง
แม่ม่านครับ
รวดเร็ว เหลือแม่ม่านนะครับเนาะเหลือแม่ใหญ่เลย
ครับ
นะครับ
ห้อง75,000ครับ
ตัวนี้ห้อง75,000นะครับสูง
ห้อง 8 เดือนครับ
ท้อง8 เดือนนะครับผสมตัวใดไป ตัวนี้
KF
KF นะ
68 ครับ
KF 68นะครับนี่มีใบมีหลอดนะครับพี่น้อง
ครับ
นี่นะครับ ได้จักเดือนละไอ้นี่8 เดือน
8 เดือนครับ
8 เดือนโอ้ยเรื่องเอาไปนี่ไปกินน้องเลยนะครับเนาะ
ครับผม
70,000นะครับเนาะ ได้ลูกจักตัวแล้วครับไอ้นี่
ลูกสองตัวครับ
ลูก2 ตัวตัวที่3ในท้องเนาะไอ้เนาะ
ครับแม่นครับ
สูงเท่าไหร่นะครับไอ้
150
สูง150แม่นบ่ล่ะโอ้ย
150บวกนะครับ
หาย150บวกมันคือสูงแค่เถอะ มัน โอ้ยมันจะเกือบ160ได้นี่
105เกือบ106เนี่ย
ครับ155บวกซะเนาะ
แม่155บวกนะ
155บวกนะครับเนาะโอ้ นี่นะครับ หูดำนะครับออกจิ้วดำออกบดนะครับเรื่องอีกประมาณเดือนนึงก็ออกลูกได้เนาะ
เดือนหนึ่งนี่กินน่องเลยครับ
เดือนนึงได้กินน้องนะครับเนาะนี่นะครับ นี่ นะครับ70,000นะครับผม ตัวได้ใกล้ย่างตัวนี้บ่
ตัวนี้ครับ
ออกลาน้อยอีกเนาะ
39,500ครับ
39,500นะครับผมได้จักเดือนละไอ้ตัวนี้
ว่า ปีหน่อยๆครับ
งวปีหน่อยๆนะครับเนาะสูงประมาณ130บวก
ครับ
สูงประมาณ103บวก10บวกเนาะเบิดแล้วนายเนาะ
เบิดแล้วครับ
โอ้งวอยู่ป๋าหนวดฟาร์มเพิ่นคัดตัวแดงๆเลยนะครับพี่น้อง เป็นแต่ว่าเบิ้งครับพี่น้อง
บ่แดงบ่ซื้อครับ
บ่แดงบ่ซื้อนะครับเดี๋ยวไอ้เราฝากเบอร์นะครับ
092ครับ
092
5353ครับ
5353
599ครับผม
599นะครับป๋าหนวดฟาร์ม
ครับ
นะครับผมอยู่อำเภอนะครับ
อุบลวรินทร์ครับอุบลวรินทร์ครับ
อยู่อุบลนะครับอยู่วารินนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับพี่น้องโทรมาหาได้นะครับโทรมาเล่นน้ำได้นะครับ คือบางหันบาวเบียนผ้าเบื้องเลี้ยวหน่อยนะครับพี่น้องเพราะว่าอ้วผีแล้วหลายตัวเนาะเพียมีในหอยยางมากกับสีคัดจังหวะคัดเวลานะครับขอบคุณพี่อะไรครับผม
ครับ ครับผม
เดี๋ยวไปเบื้องโซนต่อไปเลยนะครับผม
อันนี้ซ่องไหนก่อนครับ
ช่องบาวเบียนกาฬสินธุ์ครับ
บ่เป็นอะไร
นะครับผม <laughs> นี่ หลายโซน นะครับ นะครับมาเบื้องให้ นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวใช้หอยเพิ่งกำลังเบิ่งกันอยู่นะครับผม นี่แม่สวัสดีครับ แม่มาตัวไหน มาตัวไหนครับแม่ เพิ่งกำลังต่อรองกันอยู่นี่ดิ เบิ่งซื้อ ครับผมสวัสดีครับ นะครับพ่อ นี่นะครับเนาะ แม่ลูกป่ะครับนี่ แม่ลูกนะครับเนาะ แม่ลูก57,000ลูกตัวแม่ นะครับลูกตัวแม่ได้จะพ่อ3 เดือนไปนะครับ
2 เดือนกว่า
นะครับ 2 เดือนกว่านะครับแม่ลูก57,000นะครับได้ลูกตัวใดนะครับเนี่ย
ลูกแรกเลยลูกต้นน้ำ
ลูกต้นน้ำลูกแรกนะครับเนาะอาทิตย์จอยจังน้อยเนาะตัวนี้
ครับงัวเลี้ยงธรรมชาติเฮา
งัวเลี้ยงธรรมชาตินะครับ
แม่น
ช่วงนี้มัน
งัวซื้อมาแต่น้ำพอกบ้านนอกเฮา
ครับ
หัวอาหารจักได้กินจักได้บ่งัวเลี้ยงธรรมชาติ
งัวเลี้ยงธรรมชาตินะครับแต่ว่า
ลามธรรมชาติเลย
นี่นะครับ แต่ให้ลูกออกมางามอยู่เนาะครับเนาะ ลูกออกงามอยู่
ตัวดีครับลูกเขามาให้หลายบาทยุงบ่แยก
ลูกออกดีอยู่นะครับ ไม่อยากนะครับเนาะ50,000เท่าไหร่ครับเนี่ย
57,000
57,000นะครับ
ลูกมันเขามาให้ผม19,000
ลูกมาให้19,000นะครับเนาะ
ผมบ่แยกลูกโตนแม่มัน
แม่นนะครับเนาะ
ก็ยังแม่มันหลายนั่นล่ะว่าซื่อ
ครับ มีตัวใดครับอันนี้ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้25
ตัวนี้25,000นะครับ ตัวแม่บ่
8 เดือนครับ
8 เดือนตัวแม่8 เดือนนะครับสูงประมาณ100นี่แหละครับพี่น้องออกแม่โบดนะครับเนาะ20,000เท่าไหร่ครับเนี่ย
25,000
25,000นะครับนี่ ครับพี่น้อง25,000ครับ นี่นะครับ นี่นะครับอยากตีแต่ว่ามันจอยแหละเดี๋ยวเขาไปขุนเอาเนาะ
แม่น แม่นแม่นครับแม่นครับเป็นนาเลี้ยงนาเลี้ยงให้ลูกดี
ตัวนี้อยากตีแต่ว่ามันจอยแต่ว่า แมนครับแต่ว่าให้ลูกดีครับพี่น้อง
แม่นลูกต้นน้ำแม่ทั้งแม่ทั้งลูกนิสัยดีเลยบ่เตะบ่ถีบเลย
ทั้งแม่ลูก นะครับ
งัวเลี้ยงแบบผู้เฒ่าเลี้ยงธรรมชาติ
เลี้ยงแบบเลี้ยงธรรมชาตินะครับเนาะ ของพ่อมาตัวได้อีกวะเนี่ย
ขายแล้วยังตัวนั้น
ตัวขาวบ่
ครับตัวขาว
ตัวขาวในหอยเพิ่นกำลังเบิ่งอยู่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
เพิ่นห้องมาตัวใดตัวขาวเนี่ยครับ
ผมเสียว24,000เท่านั้นบ่ห้องดอก
บ่ห้องแล้วติ
ยกสุดท้ายแล้ว
ยกสุดท้ายแล้วเนาะเสี่ยว24,000นะครับแม่
ครับ ท้องพร้อมนี่เนี่ย
ท้อง พร้อม จะเดือนแล้วครับเนี่ย
ท้องที่เขา3 เดือนแล้วเด่น
ท้องจะเข้า3 เดือนนะครับสูงประมาณ120บวกเนาะ นี่นะครับผม นี่นะครับ 24,000นะครับผม คุณพ่อฝากเบอร์ได้ครับพ่อ
063
063
507
507
9240
9240นะครับคุณพ่อยังครับ
บอลครับจากเครื่องในครับ
คุณพ่อบอลจากเขืองในอุบลนะครับเนาะ
ครับ
ขอบคุณพ่อหลายนะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวโซนต่อไปกันเลยนะครับผม สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับผม โอ้ย นะครับแม่นี่เท่าไรครับพี่
แม่อยู่ห้อง
อ่ะเท่าไหร่ครับพี่
55,000ครับ
55,000นะครับเนาะ55,000สูงเท่าไหร่นะครับพี่130บ่ สูง130 55,000ได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ว่าปี1 เดือนครับ
ว่าปี1 เดือนนะครับเนาะโอ้
ใบเกิด
มีใบเกิดนะครับเป็นลูกตัวไหนครับพี่
ลูกพ่อเก้ครับ
ลูกทองเคนะครับ เป็นพ่อบามันบ่ พ่อบามันลูกทองเคว่าหันมีใบเกิดนะครับเนาะ นี่นะครับห้อง50,000เท่าไหร่ครับ 55,000นะครับเนาะ นี่นะครับ 55,000นะครับนี่ เอานี่นะครับเอาเบิ้งสาวหน่อยตัวนี้นะครับ ห้องไรไปได้ครับไอ้ตัวนี้35,000นะครับเนาะได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ว่า9 เดือนครับ
งัว9 เดือนนะครับเนาะนี่ครับผมงัว9 เดือนนะครับ ตัวนี้ นี่ครับไอ้มา2 ตัวมั้ย มา2 ตัวนะครับเอาไอ้ฝากเบอร์โทรนะครับไอ้
092
092
694
694
7103
7103นะครับซื้อว่าพี่ครับ
โอครับ
พี่โอนะครับอยู่อำเภอใดพี่
อยู่เขืองในครับ
อยู่เขืองในอุบลนะครับขอบคุณหลายๆครับพี่ เดี๋ยวเร็วๆหน่อยนะครับช่วงนี้ นะครับ ช่วงนี้ก็ตลาดซ่าๆมาแล้วเนาะ นี่นะครับผม นี่นะครับว่า ท้ายแล้วครับพ่อท้ายแล้ว เนาะเอาเบิ้งตัว <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวเบิ้งแม่ลูก กันบ่
แม่สาวครับ
แม่สาวครับแม่สาวเนาะตัวนี้เนาะ
สาวสองสาวเหรอครับ
สาวสองสาวเลยนะครับบาซินนะครับเนาะ
บามันครับ
บาซินกับบามันนะครับเราเบิ้งแม่นี่ก่อนนะครับ แม่นี่เปิดราคาเท่าไหร่นะครับ
ตัวละ45ครับซ้ำกัน
ตัวละ45นะครับซ้ำกันเนาะ ตัวนี้ก็สูง440ป่ะครับเนี่ย
ได้ครับ
สูง140นะครับเนาะตัวละ45นะครับพี่น้อง อันนี้บาซินนะครับ
ขาดีเครื่องครบหมดครับ
แข้งขาดีเครื่องครบหมดนะครับก็เกิดว่าสียังไงนะครับนี่สีจังสี มันเป็นออกชมพู่ออกจังสีเนาะ
สียังล่ะ
<laughs> นี่นะครับผม นี่
เครื่องดีครับเครื่องงามครับ
เครื่องดีเครื่องงามบาซินนะครับเนาะว่า
หน้าตา คม
หน้าตาคมนะครับจักเดือนครับจักเดือน
งัวได้2 ปีนะครับ
2 ปีแล้ว
วันหอดดอกปีกว่านี่ละ2 ปีนี่ละ
ปีกว่าอีก2 ปีนะครับเนาะ
ว่ามันได้สมอยู่
ท่านได้ผสมนะครับเนาะตัวนี้45นะครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเรื่องบามันตัวนั้นนะครับเนาะ
กับรถ ที่ไปทั้งเรื่องนกท่า นะครับ
นี่ครับ
นี่นะครับนี่ ชาวบ้านครับเรื่อง
นี่นะครับ ตัวนี้บามัน45นะครับเนาะเปิด45อายุจักเดือนครับ
แล้วก็พนมไพรตัวนึง
ประมาณ16 เดือนครับ
อายุ16 เดือนนะครับเนาะ แข้งขาดีนะครับน้ำดีนะครับเนาะพี่น้องนี่นะครับ
แล้วก็เรื่องตัวนึง
นี่นะครับ เอานี่นะครับ นี่นะครับ
กลับมารับงาน
สูงประมาณ130ป่ะพ่อ
ได้ครับได้
สูง130นะครับเนาะ นี่
แล้วก็พนมไพร
ลูกตัวใดนะครับว่าหูจักบ่
โอ้ครับ
โอ้ลูกตัวใดครับบ่หูจักนะครับเนาะเดี๋ยวรถเพิ่นมานี่นะครับ145ครับพี่น้อง นี่นะครับ อ่ะพี่น้องเอา
เนื้อหนังดีครับ
เนื้อหนังดีนะครับผม แดงดีตัวละ45นะครับเนาะ
แพ็คคู่รถได้อยู่ดอก
อ่ะ แพ็คคู่ได้นะครับเนาะ
ครับต่อรองได้
ต่อรองกันได้หลายอยู่เนาะบ่ครับ อ่ะ เดี๋ยวให้คุณพี่ฝากเบอร์เลยครับ
061
061
532
532
5144
5144 นะครับ
ห้อยนั่นครับ
ห้อยนั่นอยู่อำเภอใดครับ
ยโสเฮานี่แหละครับ
ยโสธรนะครับผมเอานะครับผมขอบคุณหลายๆครับผม นะครับเพิ่งตัวต่อไปกันเลยครับพี่น้อง
นั่นแม่ลูกไอ้
แม่ลูก
นั่นแม่ลูกผมก็ไปเห็น
นี่ป่ะครับนี่
บ่นี่
นี่ ของอัน
ของผมนี่แหละ
ของ ห้องอะไรมันนะครับ
75ครับ
ห้อง75นะครับเนาะสูงแม่สูง150ได้ป่ะนั่น
ได้แล้วครับ
สูง150เนาะ
แม่สูง
ลูกเป็นลูกตัวผู้
ลูกผู้ลูกแรกซ้ำเลยนี่
ลูกผู้ลูกแรกนะครับเนาะ
ลูกแรกแม่สมแล้วลูกสองท้อง
แม่ผสมแล้วลูกสองนะครับ ห้องหาเมื่อหามาดิ
75
75เว้ยขอโทษหลายๆครับ
55,000เขาคงซื้อเท่า ลุงลูกมันก็30,000กว่าแล้ว
ลูกก็30,000กว่าแล้วนะครับเนาะลูกมันจะเดือนแล้วครับนั่น
ลูกมันได้ประมาณ8 เดือนครับ
ลูกประมาณ8 เดือนแล้วนะครับเนาะ ลูกประมาณ8 เดือน75นะครับพี่น้องเดี๋ยวบาเบียนย่างไปเบิ้งตัวชัดก่อน
6,000
นี่นะครับ ย่างไปเบิ้งตัวชัดก่อน นะครับ75นะครับ นี่นะครับ75หัวโค้ง อะไรนะครับ นี่นะครับ75นะครับขึ้นมาตัวนี้
โอ้ย500ไปเลยยัง
เดี๋ยวย่างไปเบิ้ง แม่หนีเข้าก่อน นะครับ ครับแม่นี่เปิดไลฟ์ไปเนี่ยครับแม่
แม่นี่120,000จ้ะ
120,000แล้วครับเนาะได้ลูกตัวแล้วครับแม่
ได้ลูก สองตัวจ้ะ
ได้ลูก2 ตัวแล้วนะครับเนาะ ได้ลูก2 ตัวแล้วมีค่าทองอีกบ่ผสมไป
บ่จ้าถ้าได้สม
พอท่านได้ผสมเนาะ120,000นะครับเนาะ
ลูกอะไร
โอ้นั่นเดี๋ยวครับลูกมันแม่ลูกนะครับ120,000
พอพันที่ไว้จ้ะ
โอ้
ลูกแม่นี่จ้ะ
ลูกซีไว้
จ้าลูกที่ไว้
ลูกซีไว้นะครับ โอ้ ว่าท่านในพ่อเดือนลูกซีไว้0 กับ 6ลูกแม่นะครับ
อีก4 มื้อพ่อเดือน อีก4 มื้อพ่อเดือน
แดงดีครับตัวนี้ให้ลูกงามนะครับเนาะ แม่ลูก120,000ครับพี่น้อง แม่นี่ลูกที่สองเนาะ
จ้าจ้า
ลูกที่สองป๊าดขนาดมีลูกยังมาจอยอยู่
จ้าจ้า
<laughs> สูงเท่าไหร่เลยครับเนี่ย60บ่160บ่
160นี่แหละจ้ะ
160เนาะแม่สูงเท่าไหร่ โอ้ แม่นครับ160แล้วเนาะ ให้ลูกงามมากแต่เนาะ
จ้า
120,000นะครับเนาะนะครับคุณแม่มากตัวมั้นี่
เอามาหลายตัวเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวนะครับเนาะ ราคาสูงครับพี่น้อง <coughs> ราคาสูง แต่ว่าก็งามสมราคาครับพี่น้อง
จ้าจ้าสมราคา
บอก เลยนะครับ
ใหญ่จ้ะ
หนังหนาซาใหญ่นะครับเนาะแต่ว่าอยากมีตำหนิอยู่ว่า
จ้าจ้าหนากับเขาจ้ะ
หนากับเขาอยากมีตำหนิอยู่
แต่ว่าขันว่าเป็นจังซี่ก็มาก็เป็น160,000 170,000แล้วจ้ะ
แม่นครับแต่ว่า สำหรับผู้บ่คิดอย่างไรกับว่ามันหยังเขาว่าลูกงาม
จ้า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 
เพราะว่าลูกงามเนาะครับ
เนื้อหนังดีจ้ะ
เนื้อหนังดี
แขนขารับประกันเลยจ้ะ
การค้ารับประกัน โอ้นะครับเอาให้คุณแม่ฝากเบอร์นะครับ
จ้า088จ้ะ
088
788
788
9570
9570นะครับคุณแม่ครับ
ทักมาได้จ้ะ
คุณแม่นะครับ ซื้อว่าจังไงครับ
เอ เป็น บัวคำพูดฟาร์มจ้ะ
คำคูณฟาร์มนะครับ
คำคูณฟาร์ม
อยู่อำเภอใดครับเนี่ย
อาสามาจ้ะ
อาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ
คำคูณฟาร์ม
แม่ง่วงมีหลายบ่อยู่หัน
จ้ะก็มีไปเรื่อยๆจ้ะขายไปเรื่อยๆจ้ะขายไปเรื่อยๆมาเรื่อยๆจ้ะมีมาเรื่อย
โอ้ เดี๋ยว มีอยู่ขอกบ่
ๆอยู่ขอกบ่มีจ้ะ
อยู่ขอก
ขายเบิดแล้วจ้ะ
โอ้ครับ
ซื้อไปเรื่อยๆจ้ะ
ครับผมก็อยู่แถวนั้นนะเพียอยู่ไกลเพียเขาไปเล่นน้ำแม่นะ อยู่บ้านยี่ก้มนะครับ
โอ้
โอ้เพียได้เขาไปเล่นน้ำแม่นะครับ
จ้าจ้า
เพราะว่าเมื่อวานเมื่อก่อนกับเพิ่งไปไทย หมอเจียมฟาร์มนะครับ
จ้าโอ้หมอเจมส์จ้ะ
โอ้หมอเจียมนะครับเอานะครับ120,000โอ้ย งัวอยู่อาจสามารถ มีแต่ตัวงามแหละครับพี่น้อง <laughs> คำคูณฟาร์มนะครับอยู่อาจสามารถครับผมขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ เอามาเบิ่ง แม่ดำตัวนี้นะครับเนาะ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ แม่ดำตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่นะครับพ่อ
55,000
ฮะ
55
55,000นะครับเนาะ ท่านได้ผสมออกไป
ยังเป็นสาวอยู่
ยังเป็นสาวอยู่จักเดือนพ่อเนี่ย
อันปีกับ3 เดือน
ปีกับ3 เดือนป๊าด 55,000ดิ สูงเท่าไหร่เนี่ยพ่อ135บวกวะ
เออ135บวก
โอ้
ใหญ่ไปอีกแล้วนี่
นะครับ นี่ สำหรับคน โอ้หมักนะครับผมก็หมักงัวดำนะครับ งัวดำ55,000แล้วพอเนาะ พอแม่ตัว
มา3 ตัว
นี่บ่ ขายไปแล้วยังตัวเดียว นี่นะครับ โอ้ นี่นะครับพี่น้อง 55,000โอ้ บ่ดำตะเขียวดิพ่อ
บ่ดำตะเขียว
แม่นบ่
เออ
แต่ว่ามันเขียวดำอยู่บ่ <laughs> 55,000นะครับสูง135บวกนะครับเนาะ นี่นะครับต้องสาวอยู่นะครับเนาะ
095
เอาพ่อฝากเบอร์เลย
720
095720
เออ 6587
6587นะครับคุณพ่อยังครับ
คุณพ่อเหลิม
คุณพ่อเหลิมอยู่อำเภอใดพ่อ
ยโสนี่ล่ะนี่ล่ะ
อยู่อำเภอเมืองยโสธรนะครับเนาะ นี่นะครับโอ้ย มักเถอะนะครับเนาะ มัก
นี่นะสีแดง
งานครับ
แล้วมันก็แดงอยู่ในตั้งแต่
บ่เอาสิเลยพ่อ มาเอาสิแหละครับ
เออ
มันหาแห้งหายากอยู่ครับงัวดำนี่
แม่นอยู่
แห้งหายากอยู่งัวดำนี่ งัวแดงนี่บ่อึดดอกครับแห้งหายากอยู่ โอ้ นี่นะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวมันจะกลับแล้ว นะครับ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเปลี่ยนเบิ้งคักๆก่อนอ้อมเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งคักๆก่อนนะครับงัวดำตัวนี้ เพราะว่ามักนะครับมักแห้ง นี่ครับ แข้งขาดี
ได้ขายเรากันลงกันจะลงเฟซได้ขายแท้
ครับแข้งขาดียาวดีนะครับพ่อเนาะ นะครับผม แข้งขาดียาวดี นี่นะครับพี่น้อง จากได้งัวดำนะครับพี่น้องเด้อ
เอาไปลงเฟซเลยเด้อ
ครับผมเอาลงเฟซให้คุณพ่ออยู่นะครับนี่นะครับผม
มันมีผู้มาซื้อดอกอยู่นี่
นะครับ
นี่จะพวกซื้อง้อเนี่ย
สำหรับคลิปนี้นะครับ บาวเบนกาฬสินธุ์นะครับ อยู่ที่ตลาดนัดบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับผมล่าไปกับงัวดำสาวแม่สาวดำตัวนี้นะครับผมพี่น้อง
ดำเบิ้เลยทั้งนมทั้ง
ดำเบิ้ลเลยทั้งนมนะครับเนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่เขามาติดตามรับชมรับฟังนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม